4 เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดหลังดูห่าก้อม แต่ถ้าลองคิดคิดดูแล้ว 1. ทำไมผีปอบถึงมีแค่ที่ภาคอีสาน 2. คุณอาจถูกมองว่าเป็นปอบหรือโดนปอบสิง หากคุณกินของดิบโดยไม่ตักใส่จานหรือจิ้มน้ำจิ้มก่อน 3. การล่าผีปอบในภาคอีสานแทบไม่แตกต่างจากการล่าแม่มดในยุคกลางเลย เพราะไม่มีการไต่ตรองว่าคนคนนั้นจะเป็นปอบหรือแม่มดจริงหรือไม่ ขอแค่น่าสงสัยและคนส่วนใหญ่เชื่อไปในทางเดียวกัน คนที่โดนเพ่งเล็งคนนั้นก็จะได้ไปคุยกับรากมะม่วงทันที ก่อนจะไปฟังเรื่องสุดท้าย ขอฝากภาพยนตร์เกี่ยวกับปอบเรื่องล่าสุดอย่างห่าก้อม ที่เล่าเรื่องราวของแบงค์ชายหนุ่มที่เดินทางกลับมายังบ้านเกิดที่อีสาน เพื่อร่วมงานศพของเพื่อนสมัยเด็กที่ตายอย่างปริศนา แต่การตายของเพื่อนเขากลับคล้ายกับการตายของพ่อเขาเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งทุกคนต่างพูดกันว่าเป็นเพราะผีปอบ แต่ทว่ากลับไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่ตัวแบงค์เองนั้นกลับสงสัยในตัวยายพร หญิงชราลึกลับที่ชอบทำตัวน่าสงสัย และเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านในละแวกนั้น จนเกิดเป็นการตามล่าหาความจริง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ต้องไปดูกันในห่าก้อม ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และผมไปดูมาแล้วหนังไม่ได้ทำออกมาน่ากลัวแบบหนังผี แต่ทำให้ผมรู้สึกกลัวคนมากกว่ากลัวผีซะอีก
เมียกูบ่แม่นปอบ พวกมึงนั่นแหละปอบ
เพราะว่าหนังทำออกมาเป็นแนวสะท้อนและเสียดสีสังคมมากกว่า 4. หรือว่าจริงๆ แล้ว ผีปอบไม่ได้มีอยู่จริง แต่เป็นแค่การอุปทานหมู่ เพื่อชี้เป็นชี้ตายใครสักคน ที่คนในสังคมตรงนั้นไม่ต้องการให้มาอยู่ร่วมด้วย